ปลูกของใหญ่พุ่นแล้ว
ปลูกแล้วไห้หน้า
จ้า 10 บาทเนาะ
ถ่ายลงเฟซไหม
10 บาทพอกินไปวะ
โอ้ยแบบข่อยลงทุนไป 3,000 พุ่น3,000ต้นเด้มันตายคันผมมาตกแห้งอ่ะขันมันมาตายข่อยคักก็นี่อีกข่อยยังสิตาย
เนาะก็ยังว่าซื้อเอา โอ้โห
อันนี้
แล้วมันตายที่มันตายดีแล้วสิข่อยบ่มี
20
ตะไคร้ก็ว่าท่านตกแกงมาที่ตะไคร้
10 บาท
เออบ่เป็นเปล่าหรอกอันนั้นก็สร้างหัวมัน
เออก็จังว่า
ใส่อันนี้มันจะกินโดนมันจะสันโดน
โดนวันนี้
10 บาท 10 บาทจ้า
บาทบาทนะจ้าว่าจริง
สามองค์นี่เนาะมื้อนี้เนาะ
หน้าก็อยู่ซื่อ
เตรียมมาสามองค์
เก่าล่ะพอไม่ว่าท่านได้สีกันน่ะ
ไอ้หน้าก็อยู่ซื่อพ่อได้ใส่นั่นนี่นั่นก็เลยปลูกนั่นปลูกนี่ไป
เออติ
พอไม่ว่าท่านได้สี
ปลูกโลดปลูกได้ปลูกเลย
ได้ขายหมดที่นี่ก็ได้ มันเป็นแนว ซุมื้อมัน
ซุมื้อสมัยซื้อเนาะ
โอ้ยอย่างหนึ่งเฮาก็ได้กินนะเฮาก็ได้
สมัยซื้อ
เดี๋ยวแต่
กินนำเนาะ
ซื้อก็ได้
ข้อยอายุส่ำนี้ข้อยก็แต่สับอันนั้นซื่อข้อยตื่นมานี่ยกแขนก็บ่ขึ้น
เงียนแขนไม่
นั่นแหละ
ป๊าดคัก
สบายนี่ เจ็บเถิดแบบนี้
อือ
อืม ได้
เอาบอกพริกดิบไปจี้แก้วคน
อืม
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวมาเห็นนกข้าวแบบมันเป็นหยังนอวะ
เนาะ
นอคา
โอ้เนาะค่ะ
หยัง บ่มีเติ้งเขาสั่งแต่บ้าน
แจ่วลวกผักหั้นแหล้ว
มีเติ้งเขาสั่ง ก็เลยเอ๊ะขุดอะไรขุดอะไรขุดหลายไปเลยนะ
เออ
ต้มส้มหั้นแหล้ว
อืม
สิเอาอยู่ค่ะ
แล้วพริกกี้ไปแกงเอ้ย
อืม
สิเอาอยู่ค่ะเป็นหนี้เพิ่นอยู่มื้อวาน
อืม
ซาวหนึ่งอะ
เป็นต้นนี้จ้า
หมานๆเดี๋ยวสิเอาค่านำ
เอาจ้ะขอบคุณหลายๆ
อืม
เขาเห็ดเนื้อกินมาใส่ขา
ใส่บาตร
เออใส่ตู้ไว้ได้โดนห่าเราสิ
นี่
ไปโดนใส่อันตำบักลมยำใส่ตำมัน
ต้มยำ
โอ้ของยายเป็น
นี่แกง 20 บาท
เออเอาไป
เออส้นเซ่เลยยาย
ซื้อนั่น
<laughs> กินลงไปว่าก็ต้มจับฉ่ายหม้อหนึ่ง
อืมเออ
เกือบหมดผัก
เข้า
เออ
จะจมตับชายให้นี่ไม่น่าต้มเลย
เออ
ต้มตับชายต้มกิน
โครงไก่โอ้ กิน
เขา
ดีมากกิน
แต่ว่า
ปีหนึ่งต้มเที่ยหนึ่งช่วงนี้แหละช่วงผักถูกยายแหม่มสิต้ม
อืม
โอ้ปีกายเขาต้มไปหม้อบักไงกินอยู่ไปอาทิตย์กินให้ยายปุ่นยายปุ่นก็กินเพราะปานนั้น
แม่น เราต้มแล้วเราก็แบ่งใส่ถุงฟรีซไว้ยามเรามาอุ่นกิน
ว่าละ ละอันคือผู้เฒ่าคือบ้านเขาเจ้าว่าต้มผักให้หยังกันวะลูกให้ฮาวางเลยวะ
ต้มจับฉ่าย
แม่ ไม่ใช่พระนะจะมานั่งกินต้มผักกันวะเอาต้มตับชายมันก็กินมันเหลือกินแต่หมูมันมากินแต่กระดูกกิน
อืม
อ๋อผักแซ่บกว่าหมูเด้อ
แต่ไก่ไก่ บ่เด็กน้อยมันบ่กินมา
ต้มเปื่อยๆแม่นอยู่
แม่นเด็กน้อยมันสิกินหมู
ต้มเปื่อยๆนี่แหม
สิมาให้กินผักยังไงว่าเป็นหมูมันมา
อา
สิมากินผักยังไงหมู
โค้งไกลโพดเลี้ยววิทย์
อา
มันบ่แม่นรถมาทางนี้
อืม
มันเลี้ยวหลงทางอยู่
บ่แล้วเขาจะเพราะเขาสิไปเติม
ที่
มันเติมแก๊สตรงนี้
แก๊สบ่
ที่แรกเราสิเลี้ยวไปทางขัวไปมา
โอ้ มันมีถังแก๊สมันอยู่
อ๋อรถบักซ่า รถบักซ่ามาใส่อ้อยมา
ก็เจ้าผู้ดีผู้ใดมีอ้อยก็สิหมานเนาะกับอ้อยกับมันเนาะ
อา อาหมานคัก
หมาน
ว่าได้ใส่อยู่
ฝันดีบ่ลุง
เล่นหลายเนาะ
คือว่าได้ตัวดีดีแท้ฮะ
ได้ที่ร้อยสองร้อยสองร้อยกว่าตันแล้วเอาไปใส่
ไปจักแสน ป้า
ติ
ดเงินทับเงินมาทับ
คือว่ายายเกียงได้ 300,000 400,000พู้น
บ่
มาทับสิวะ
อืม
มันมาทับ
พี่ อุตะอ้อยเขา
คือว่าป้าเกียงได้
ยังอยู่หันจักสิได้ยังอยู่หน้า
เจ้าตัดแล้วไป
ยังแต่อยู่หน้า
ตัดแล้วไป
บ่ท่านได้ตัดเขาบ่มาตัดได้ไงเขาว่าสิไปตัดทางหมู่โบคุณ
เอามันแล้วล่ะติของโเดี๋ยวเขาก็มาพี่
โอ้ยไปของเขาว่าตัดสิไปว่ามันติห้องโบอยู่ห้องไส้
อือโอ๊ยคราวเดียว เขาแล้วแล้วเขาสิมา
ผู้เดียว
จังสิ
ยิน
หลาย
มาอีก
ว่ามาหาเจ้า
อืม ของพญาเล่ก็แล้วแล้ว
ให้นี่เป็นนั่น
เออ
อืม
คราวเดียว
มี
กูบ่ไปตาหัวตาตาน้ำเขากู อาการกูว่านั่นกูเลยบ่อยากไป
เออ หมู่ข้อยก็บ่ได้ไปตัดเดะล่ะเพราะมันบ่ไหวผู้นั่นก็ตัด
อาการบ่อันนั้นเลยติ
ไหวว่าดันหัว
เอา
เขาพัดไปล่มเต้น
หามดิ
อืม
เขาอีฟ้าล่มพระบุญปี
ไปซื้อยากินเบิดหลายก็นั่น
โอ๊ยเจ้าอย่าไปเฮ็ดเถาะ
กาย เลยบ่นั่นเลย
เออเจ้าอย่าไปเฮ็ด
เอา
ถนอมร่างกายไว้เลยอยู่กับลูกกับหลานเออ
อืม อย่า
ตัดไว้เจ้าของ
วันที่
แต่ข้อยเดี๋ยวนี้ข้อยก็บ่
อย่าไปบืนลม
วันที่20 นี่สิไปหาหมอ
บายเด้อข้อยบ่บืนเด้อ
ที่กะลิน
เออ เอออย่าไปบืนลมบืน
เออบ่
ที่20
ตายนำเขาเจ้าของ
บืน
ไปบืนแล้วบ่คุ้มเขามีรักษาเจ้าของ
ก็แก่ไปนำนี้
เออ
ตั้งแต่เงิน
คนน่ะ
เฒ่าไปนำเนาะ
มารักษาเจ้าของไหม
ไอ้
เออ
อืม
70 เพิ่นน้องก็นี่มาดัน
เข้าไปนำ
อืม
เจ้าพ่อ
หาไป
พี่น้องสะออนผักพี่น้องเอ้ย
เจ้าเดียวจะบืน เงินกับบ่อึดสิไปหยัง
อืม
เงินกับบ่อึด
นี่แหละ
ลูกก็ทำงาน
วิถีชีวิตบ้านนาเรา
เรียบร้อยหมดแล้วสำบายแล้ว
อืม
เฮ้ย
อืมกินแซ่บ
เขาฆ่ากัน
กินแซ่บนอนหลับเนาะบ้านเราเนาะ
นอนรับแล้วสิไปที่เวียด
เออ
แม่น บ่อึดบ่อยากยังไปหาซื้อเบียกอยู่
บ่อึดบ่อยากจักอันจักแนว
มันก็ไป
ของอยู่โดนแล้วเนาะ
ว่าแต่ดูเนาะ
น้ำไปเล่
ดูแล้ว
บ่ฮู้
ก็ไปเด้
บ่อึด
ว่าอั่น
ไปมือหนึ่งว่า
ผู้ใดอั่นแล้วเขาตายไปแล้วอยู่ไปเป็นไดเฮาบ่ฮู้เนาะ
ได้ร้อยกว่ามัด
เคตะไคร้ปลูกหลายๆเลย
ปลูกใส่น้ำธิดา
จักหน่อยจักหน่อยก็
เอาใส่ถุงมานี่ใส่อันนั้นน่ะได้
นี่ละ
สีดาอาจารย์กบสีชมพูแม่นบ่
ฮะ
ข้างในสีแดงสีชมพูนั่นกรอบ
มันกรอบผู้ย่างล่ะขอให้ปุ๋ยถึง
เอา
อืม
อัง
ไม่รู้อะรู้แต่พันธุ์
ขอให้ปุ๋ยถึง
นวลขาวกับนวลขาวกับ
รู้แต่พันธุ์
ต้นขาวก็แซ่บกรอบหวาน
กรอบเพื่อ
อืม
อืม
แซ่บนี่ล่ะ
มันไข่แดงกับนวลกรอบนวลแดงนวลแดงนวล
มื้อนั้นข้อยไปถ่ายข้อยไป จักหน่วย
หน่วยแดงก็มี
ชมพู
หน่วยแดงกับปลูกอะไรต้นเพราะต้นพันธุ์มันแพงต้นพันธุ์
อืม
แห้งตัว
เออ
มันต้นร้อยกว่าให้องค์ละสามองค์สอง
คุณ กำลังมา
มาแล้วติ
สาม
แล้วคุณ
ใช่จักโอ
มา
เพิ่นมาทางคุณก็มี
เออ
อัน
มาสิมาทาง
ค่ายหาลางเที่ยมีเฒ่าพ่วงนี่
มันสิกรอบ
วนเข้าไปเพิ่นก็ไปหรอกเพิ่นกลับมานี่
เออ
คุณแม่คุณไปทางเฮียนไปบัว
แซ่บอยู่อันแดงๆก็แซ่บอยู่
เออนั่นแหละ
เออมาแต่ทางคุณ
แต่ว่าปลูกหลายบ่ได้ต้นพันธุ์มันแพง
ผู้เฒ่าเขาเจ้าย่างบ่ได้เขาเจ้าก็บอกไป
ต้นพันธุ์ละร้อยกว่าบาท200นี่
ป๊าดขายซุแนว
งานต้นพันธุ์มันแพง
หาต้นคือมาปลูกหาต้นอยู่หั่น
อันนี้เขาสิมาตอนหลายพอเดี๋ยวนี้เขาตอนไม่หลายแล้ว
10 บาท 10 บาท
ผมหัวเขาเยอะเขาตอนบักหลายเขาจะปลูกขยายออกอีก
โอ้
เขาตอนไม่หลายแล้วเขายื่น
10 บาทพี่น้อง
เออปลูกหลาย
ขยายพันธุ์เขาสิขายต้นพันธุ์น้ำนะ
10 บาทค่ะ10 บาท
บอกมาซื้อเลยต้องเฟซเห็นไหม
อันนี้ก็10 บาทจ้ะ
ถูกดิ
10 บาทปลอดสาร
ลงเฟียดรถ
ปลอดสาร
ลงเฟียดให้เขามาคนมาซื้อ
ปลอดสารจ้า โอ้ยสะออน
ผักชีเป็นนี่
สะออนผัก
เออ
มาซื้อ
หมูยิงไข่กับปลูกไว้แต่ว่า
เออ
บ่ไข่บ่เพี้ยนคือยายแดงยายแดงเขาจะใส่ปุ๋ยอันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อ
บ่
เออ
มีแต่ปุ๋ยบ่สีดาหาลงใส่หั่นล่ะ
หวดน้ำมันมันคือ ตอนนั้น
อันนี้เด้อันนี้ฟังสาตัวนี้บ่มีน้ำมาถึง
เจ้
ตามสภาพเดี๋ยวอยู่ในสวนสีดามันกำลังแตกมันทันได้ใหญ่ค่ะปลูกท่านได้พ่อเก็บนะ ไอ้ปลาท่านได้พ่อเก็บเดี๋ยวได้เอาอันนี้ฟังสามาก่อนขายตามสภาพ <laughs> จะหอม
เอาว่าเลข 8 แหละ
นี่ไข่แล้วธรรมดามันหอม
ป๊าดสะออน ผักดองก็มี
ดอน
กิมจิกิมจิบ้านนาตั่น
จิแบบหน้ากินกับปลาแดกบอง
อ๋อไปแข่งสมัยก่อนไปแข่งกีฬาบ้านดอยอีสานเนาะ เขาเฮ็ดส้มผักขายไหมลุงเขาสิใส่พริกป่นข้าวคั่ว
อ๋อปรุงเขาปรุงพร้อมทั้งเหนือ
ชูรส กินกับข้าวนี่พร้อมเลยแซ่บ
เขาเป็นสนิทเขาปรุงดี
ทางเหนือเขาเฮ็ดจั่งซั้น
เขาเห็ดดีเขาบัดเขาดิ
บอกปลาแดกก็ใส่ตะไคร้มัน
ขายซั้น บ่เป็นเด็กน้อยไปแข่งกีฬาแม่นเรื่องของเรื่อง นี่ล่ะ
มาจากองค์สาม
สามองค์
เออ
สามองค์ เอามันลุกคนคือบ่ใครเดินทางคือเก่าวะ